กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบผมอีกแล้วกับช่อง KA KAWOAT นะ มากันในเกมเดิมเลยเกม Zone โฟร์ No Limit นะครับ นี้เราจะมา พี วี พี กันเออ นะ ของเราก็จะกากๆประมาณนี้นะครับนะไปเฮียไปเอาของเฮียอะไรมาใส่กันไม่รู้นะครับ นะ รอรอคนแป๊บนะครับนะถ่ายคลิปหน่อย อ่ะ เออรอคนแป๊บ เวลาที่มาเล่นก็ประมาณจะตีหนึ่งแล้วนะครับนะจะตีหนึ่งแล้วโอเคไปกันเลย เราลงเราลงตัวไหนดีลงเลยไหมลงเลยไหมแล้วคนอื่นลงก่อนฮะ เราจะลงเลยดีไหม ไอ้เหี้ยไม่มีใครกดจริงอะเอ้ยลงกันหน่อยดิ เออกูว่ากูได้ลงแน่เลยไอ้เหี้ยเอ้ยมาเดี๋ยวเราลงรอบสองกันอ่า มาดูกันนะครับ เอาดีเอาดีมันอาจจะมีกระตุกเล็กน้อยนะครับนะเออ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเออ มามานี่อะไรใส่ฮับเจอกันอะไรเนี่ยฮะ ฮับเจอกับอะไร ฮับเจอกับอ่าอะไรวะเฮียหยุดวิ่งดิ นะเดี๋ยวใส่จับไปแล้วหักไปครับใส่เขาไม่เข้าเลยครับจังหวะนี้โอ้โหแรงกันนะครับพันหกนะเออ โอเคยาวไปยาวไป นะครับ อันและสวยลูกสวยสปายสปายฮะอ่าสเต็ปเขาดีจริงๆนะฮะ โอ้ยโดนแซมโบเตะครับแซมโบหักคอหักคอไปแล้วโอ้ย สี่พันนะ แรงไปไหนใส่หักนี่ว่าเราเนี่ย เออเออหมุนหมุนหมุนปั๊บหักหมุนหักไปนั่นแหละสวยดีละเออ สเต็ปดีลูกสเต็ปดีตายนะมึงตายนะ เออฮะ มาถึงตาเราแล้วเฮียกูไม่ไหวแน่เลย ผมไม่ไหวแน่นะ เบาๆหน่อยได้ไหมอะฮะ เฮ้ยมึงรู้รู้กูใครนะ <laughs> นะครับนะกูคือ number one นะไอ้หนู กูคือ number one นะครับนะกูกูคือ number one ไอ้สัตว์นะกูคือ num ไอ้เฮียเอ้ยมันเคาน์เตอร์เก่งว่ะ อ้าไม่ได้แอมกูหรอกพระเจ้าเนี่ยทำไรอะทำไรครับวิ่งอย่างเดียวมึงอะแม่เย็ดอะไรแหละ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  อ้าจะวิ่งจะวิ่งจับกูอะดิทำไมไม่ได้วิ่งไล่จับเลยสัตว์ฮะไม่ไม่จับเหรอหึไม่มีไงจับเหรอครับฮะ ไม่มีไงจับเหรอจ๊ะหนู หนูจะวิ่งไงจับกับพี่เหรอฮะก็มาดีครับก็มาก็มาก็มาดีครับก็มาดีครับนะ ไอ้หมุนไอ้สัตว์หมุนหมุนดิ ทำไมจะวิ่งเหรอวิ่งเหรอเอ๊ะกูก็วิ่งได้วะไอ้สัตว์อย่าอย่า อย่าไม่ได้แอมกูหรอกมึงอะไม่ได้แอมกูหรอก กูก็วิ่งได้จะไม่ต้องวิ่งหรอกไอ้ฮะจะวิ่งไงจับก็ไม่บอกไอ้แม่เย็ด มาดิครับผมคือ number one ไอ้หนูทำไมจะโอ้ยมันจับได้แล้ววะ ไอ้เชี่ยนี่สายจับโอ้ยหักพันเจ็ดเองไอ้หนุ่มจิ๊บจิ๊บหนูโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูโดนแล้ว ไอ้เฮียเอ้ย ที่โดนจับก็โดนจับยาวเลยทีนี้แม่เย็ดเอ้ย ไม่น่าพลาดเลยสัตว์แห่งอ่อนให้หรอกนะครับอ่อนให้มึงทำอะไรกู วิ่งใส่กูละเอ้ ทำอะไรกูอะฮะทำอะไรกูไอ้เนี่ยวิ่งกูก็วิ่งงี้แหละเอาวิ่งวนด้วยกูอะทำไมทำไมอ่ะมึงจะเล่นวิ่งไงจับกูก็ไม่บอกทำไมครับทำไมอะไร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 กูก็วิ่งอย่างนี้แหละไอสัตว์แพ้ไปซะมึงอะแพ้ไปซะแพ้ไปซะไอ เออเป็นไงเป็นไงไอ้ควายเล่นไม่เป็นนะดิโธ่ เป็นไงกูคือ number one น้องนะครับ ไอ้เหี้ยเจอเวลสองทำไงเนี่ยกูต้องอ่อนให้ใช่ไหมฮะ กูต้องอ่อนให้ไม่ต้องอ่อนหรอกนะปล่อยเขาไปเถอะไอ้เหี้ยมันวิ่งมันวิ่งไล่จับอีกแล้วมันจะวิ่งไล่จับกับกูอะดูดิ ไอ้เหี้ยแบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา กูนั่งสารวะเหี้ยกูไม่น่าทำเข้าเลยเออเออเออ ตายนะตายนะตายนะไอ้เหี้ย สงสารเวลสองเองอะโอ้โหดูดูมันเตะกูต่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> มันจะมันมันนี่ใส่กูอะเอ้ยเย่ โอ้ยเย่ ดีดีธรรมดาพอเรานะกูคือ number one มึงรู้ไว้นะครับ นะ ใครก็ได้ประเทศไทยเย้ ก็มาดิครับ <laughs> นะ เออกูเจอใส่อะไรวะเนี่ย ใส่อะไรวะอุ้ยซูโม่ซูโม่เอ้ยกูโดนแล้วเฮ้ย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 กูโดนจับโดนจับว่ะไอ้เหี้ยแค่ สุดจริงสุดจัดประหลัดบอกประหลัดบอกว่าสุดจัดนะครับนะ อ่าจับไปจับไปอ่า ก็มาดิครับเคยกลัวที่ไหนก็มาดิครับซูโม่ให้กระทืบเลยสัตว์เล่นเป็นท่าเดียวแล้วฮะมึงเล่นเป็นท่าเดียวแล้วกูเห็นทุกคนนะฮะ ตืบตืบโอ้ยเฮ้ยเอ้ยพลาดอ่ะมัวแต่โม้อยู่ อะไรวะยอมไม่ได้เนี่ย กูยอมเอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะโอ้ย มันโกงไปแล้วสัตว์มันโกงไปแล้วเฮียเอาตายเลยโอ้โอ้ หัวร้อน ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมึงเอาไม่เอาไม่กูไม่ให้ขวัญให้หรอกนะเก็บมาสองตัวแล้ว นะครับให้คนอื่นเขาเล่นมั่งนะครับนะ ให้คนอื่นมาเล่นมั่งนะเราอ่อนให้มันอ่อนให้มัน เออโอ้ยโคตรแรงไอ้สัตว์ซิสเตมาเย็ดแค่ เฮ้ยเอาให้ชนะดิเฮียเอ้ยมึงใส่ใส่โกงว่ะนะโดยแกน่ะฉลาดอีกฉลาดอีก แหมกิ้วอ่อนให้เราเฮียกูพลาดแหมมันจะโม้อยู่นะครับ นะยังไงกูก็คือ number one นะครับนะอ่า number one ของเกม Zone Four รู้ไว้ด้วยหนุ่มนะครับ ตายดิเฮียมคอมโบดีๆโอ้ย แต่งตัวก็แพงนะครับนะเล่นอะไรวะเออเอาดิสวยอะสวยอะสวยดิจัดไปจัดไปอ่าเป็นไงเป็นไงลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมเองนะครับ นะลูกศิษย์ผมอ่าที่เทมากับนินจานะครับอ่านินจาที่เทมาแพ้นี่มึงกินขี้เลยนะ นึกบอกเลยนะครับมึงไปกินขี้ซะ ไอ้เหี้ยนี่ของหนาด้วยนะครับนินจาเมื่อกี้ผมไปส่องมันไอ้เหี้ยหนาตับเลยนะครับ ของโหดไปไหนอะ เอาดิเอาดิเอาดิหาจังหวะอยู่ครับอ่า หาจังหวะอยู่หาจังหวะเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโคตรแรงบอกเลยโอ้โหห้าพันห้าพันหกพันโอ้ย สุดจัดโดนอีกแล้ว ทีมกูแพ้แน่เดี๋ยวเงี้ยถ้าเฮียนี่แพ้นะ เออสวย จับดิจับให้มันโดนดิเออ จับมันโดนโดนหน่อยเอาดิ หักก็เบาเบา เอาดิเอาดิเออหาจัดมาดิมาดิเออก็มาดิครับเออที่มันดิโอ้โหอะไรวะอะไรวะ เออ โอเคแหลกเออแหลกแหลกเอาดิเออแพ้อย่าแพ้ดิอย่าแพ้ซิดซิดมึงคอมโบเป็นไหมซิดเทมมาหัวดอแต่งตัวก็โหดเล่นโอ้โหย แพ้เนี่ยเอาดิเออแหละใส่ไปลูกใส่ไปใส่ไปเออใส่ไปหักหักไปลูกหักไป หักไปเออหมุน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 ไอ้มึงจะคิวทำไมมึงตายเลยนะเออไอ้เหี้ยมึงคอมโบไปไหมเออคอมโบซิดไอ้ที่หมุนเนี่ยมันก็โดนหรอกตายกูว่าตายเฮียเนี่ยว่าตายทีมกูแพ้แน่ทีมกูแพ้แน่แต่ตัวเดียวเนี่ย เอาไม่ลงกันเหรอวะฮะโหกูไม่น่าปล่อยให้ตายมึงเตอเออดิคอมโบคอมโบไปไหมเฮียคอมโบไม่เป็นอ่ะเล่นซิดได้ไงวะฮะ เล่นซิดได้ไงครับ เออเอาดิก็มาดิครับเออสวยสวยเอาตายเอาตายเพื่อนเอาตายเพื่อน โอ้ไอ้นิดนิดเดียวนิดเดียวเออโดนแล้วเฮีย จบเลยจบเลย จบเลยทีมกู มึงดูแซมโบ้อะแซมโบ้ตัวโคตรกูตัวเนี้ยอ่ะ เอาดิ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 จับดิจับดิโอ้โหแซมโบ้มึงก็ใส่จับมึงไม่จับอ่ะอู้โดนแรงอู้ตายห่าเลยเจอเงี้ยทีมกูแพ้แน่ถ้ามึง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 ลบเข้าไม่ได้นะเล่นเป็นอย่าเล่นเป็นท่าเดียวลูกอย่าเล่นเป็นท่าเดียวนั่นแหละโง่ซะไอ้สัตว์โง่จริงๆเลยไอ้เฮีย เอาดิโดนอีกแล้วน่ะหลบอยู่ได้อู้กูระปวดหัวไอ้เหี้ยหัวร้อนไอ้สัตว์เอ้ย แพ้เลยแพ้เลย แพ้เลยจบเลยนะครับมาเฮ้ยเล่นต่างเล่นต่างกูแก้มือกูไม่ยอมไอ้สัตว์เลย มึงเจอกูมึงเจอกูกูไม่ยอมกูไม่ยอม ไม่ยอมไม่ได้กูคือ number one นะครับ กูคือที่หนึ่งโอ้ยอมได้ไงวะเฮ้ยกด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 กูไม่ยอม ขออีกรอบหนึ่งนะครับ แม่งหยามหยามโดย หยามโอ้คนหายหมดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งหายดิเล่นกูก่อนไอ้เชี่ยเชี่ยนี่มีโล่ไถด้วยสัตว์เล่นถั่วดอมาปลากระป๋องจัดเลย อ๋อของวันเฮียจะว่าพี่เขาไม่ได้แล้วนะ เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยบนนั่นแหละตบหัวทีมชิปอ่าไอ้เหี้ยนี่ของโคตรหนาบอกเลยไอ้สัตว์ ของโคตรหนา หนาตับประหลัดบอกโอเคในเมื่อไม่มีคนแล้วเราก็ จะลากันไปเลยดีไหมลากันไปเลยดีไหมคนไม่มีแล้วอะ ฮะเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีอ่ะรอรอรออีกสักแป๊บก็ได้อ่ะ รออีกสักแป๊บรออีกสักแป๊บนะครับนะ อ่าเราขอเลขไอ้ตากูแก้มือกับไอ้นี่กัน แต่ชุดชุดมันโหดนะชุดมันโหดเหี้ยโหดกว่ากูเยอะเลยอะนะครับ กูเป็นพ่อค้าไอ้สัตว์ไม่ใช่สาย พี พี อ่าดูดิเหี้ยแม่งเอ้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะจ๊ะ โอเคถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะอ่า กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าติดตามนั่นเองนะครับนะ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ไม่รู้จะทำหาอะไรนะครับวันนี้ว่าง เฮ้ยมีจะเล่นได้ยังจะคลิปกูยาวเล่นเล่นกูได้ได้ยังไง นะครับต้องไม่อัพต้องไม่นั่งโหลดคลิปอีก <coughs> เออเล่นเด็กมันดูฮะ number one เขาเล่นไงนะครับที่หนึ่งครับ นะที่หนึ่งของวงการ นะครับนะเออไอสัตว์ไม่มีคนเลยไอแม่งเอ้ย เข้ามาสักคนดิโอ้โห แม่งมาสักคนก็ไม่ได้บักห่ำเอ้ย อ่ะมาให้กูสักคนก็เถอะนะครับนะ โอเค เมื่อไม่มีคนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะครับวันนี้ผมก็ ขอลากันไปเลยดีกว่านะเออ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย